กิจกรรมยิงปืนน้ำใส่เป้าหมายง่ายๆ รับรางวัลเป็น สี่ร้อยยี่สิบ Primogem แล้วก็เฟอร์นิเจอร์สำหรับตกแต่งกาน้ำชา มีมาให้นักเดินทางได้ทำกันแค่ช่วงเวลา หก วันนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากพลาดก็กดไลค์กด sub ช่องผมก่อน แล้วเข้าไปชมคลิปกันนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูกิจกรรมของ Genshin Impact อีกหนึ่งกิจกรรมที่ถ้าหากว่าพลาดแล้วพลาดเลย กับของรางวัลสุดพิเศษเป็นของตกแต่งกาน้ำชาเฟอร์นิเจอร์ที่มีชื่อว่าปืนใหญ่เคเคปิ้วปิ้วรุ่นใหม่และ Primogem อีก สี่ร้อยยี่สิบ เม็ดครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับเปิดให้นักเดินทางที่มี rank ผจญภัยอยู่ที่เลเวล ยี่สิบ ได้ทำกัน และกิจกรรมนี้จะมีไปจนถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลา สองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเป็นวันสุดท้ายนะครับ กิจกรรมท่วงทำนองกระแสน้ำเชี่ยว เป็นกิจกรรมที่อดีตวิศวกรปืนใหญ่กองทัพเรือแห่งเมืองฟอนเทน แต่ปัจจุบันนั้นเว้นว่างจากการรบแล้วนะครับ ก็เลยหันมาทำปืนใหญ่เป็นของเล่นแทน แล้วก็ให้บังเอิญครับว่านักเดินทางอย่างเรานั้นก็ผ่านทางมาทางนี้พอดีเลย ประจวบเหมาะเลยนะครับที่จะได้มาทดลองเล่นของเล่น เป็นปืนใหญ่ที่จะยิงกระสุนปืนเป็นฟองน้ำออกมาใส่เป้าหมายนั่นเองครับอันดับแรกเลยนะครับ อดีตวิศวกรคนนี้เนี่ยก็จะมีปืนใหญ่มาให้เราเพื่อใช้ยิงใส่ลูกโป่งน้ำที่ลอยอยู่บนอากาศครับ โดยลูกโป่งแต่ละลูกนะครับก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันไปทำหน้าที่แตกต่างกันด้วยครับ รวมถึงคะแนนที่เราจะได้รับเมื่อยิงถูกลูกโป่งแต่ละลวดลายนั้นก็จะมีคะแนนไม่เท่ากันด้วยครับ ตรงนี้นะครับให้เพื่อนอ่านสักนิดนึงเพื่อที่จะได้รับคะแนนสูงสุดในแต่ละด่านให้มากที่สุดนะครับกิจกรรมนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด ด่านด้วยกันครับ แต่ละด่านจะมีของรางวัลเป็น ห้าสิบ Primogem เมื่อทำคะแนนได้ หนึ่งพัน คะแนนในแต่ละด่าน และจะรับรางวัลสูงสุดได้เมื่อทำคะแนนครบ สองพัน คะแนนในแต่ละด่านนั่นเองครับเมื่อเข้าสู่ด่านนะครับก็ไม่มีอะไรมาก แค่เราต้องบังคับทิศทางในการยิงลูกปืนใหญ่ให้ตรงกับลูกโป่งน้ำเท่านั้นครับ แล้วคอยเล็งใส่ลูกโป่งที่จะให้คะแนนแก่เราได้มากที่สุดเท่านั้นเอง โดยการยิงลูกปืนใหญ่นะครับก็สามารถยิงได้สองโหมดด้วยกันนั่นก็คือโหมดยิงปกติแล้วก็โหมดชาร์จยิงครับ อ่านคำอธิบายลูกโป่งในแต่ละด่านกันแล้วนะครับ ก็เข้าไปทำกิจกรรมกันได้เลย เมื่อยิงลูกโป่งแต่ละด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดรับรางวัลที่เราทำได้ในแต่ละระดับคะแนนได้เลยครับ รวมทั้งหมด แปด ด่านด่านละ ห้าสิบ Primogem รวมกับเนื้อเรื่องเมื่อตอนต้นเกมอีก ยี่สิบ Primogem รวมเป็น สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ครับ อย่าลืมเข้าไปทำกิจกรรม แล้วรับของรางวัลก่อนวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลา สองนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ